สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการที่นายกรัฐมนตรีไทยและนายกรัฐมนตรีภูฏานนะคะ ได้มีการพูดคุยกันนะคะ เน้นย้ำถึงความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว วิชาการพลังงาน และความร่วมมือในกรอบบิมเซกร่วมกันนะคะ กับการอำนวยความสะดวกการค้าการลงทุน เป็นการเพิ่มปริมาณการค้าสู่เป้าหมาย 120 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะโดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และนายดาโซเซริงตบเก นายกรัฐมนตรี ราชอาณาจักรภูฏาน เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจจำนวน 2 ฉบับ โดยมีเนื้อความดังนี้ค่ะ ฉบับที่1นะคะ เป็นการบันทึกความเข้าใจเพื่อความร่วมมือทางวิชาการ การวิจัย และการแลกเปลี่ยนบุคลากรระหว่างกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข กับมหาวิทยาลัยแพทย์เคเซอร์เกียโบของภูฏาน2ค่ะ เป็นการบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ระหว่างประเทศไทยและภูฏาน หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีไทยและภูฏานนะคะ ได้มีการแถลงข่าวร่วมกัน โดยทางด้านนางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีการสรุปใจความสำคัญของการแถลงข่าวดังนี้ นายกรัฐมนตรีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีภูฏานในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งตรงกับโอกาสครบรอบ 35 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันที่มีความใกล้ชิดมาตั้งแต่ปี 2532 โดยมีพื้นฐานความสัมพันธ์ทั้งในระดับราชวงศ์ ความปรารถนาดีต่อกัน รวมถึงต่างมีวิสัยทัศน์ร่วมกันในเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งการเยือนครั้งนี้นะเป็นการเน้นย้ำความมุ่งมั่นของทั้งสองฝ่ายที่จะกระชับความร่วมมือในสาขาที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน และยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและภูฏานให้ใกล้ชิดมากที่สุด โดยการหยิบยกประเด็นที่มีความสำคัญในระหว่างการหารืออย่างเป็นประโยชน์ร่วมกัน ในส่วนของการค้าค่ะ ทั้งไทยและภูฏานก็เห็นพ้องที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการค้า ในส่วนของทวิภาคีนะคะ ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ผ่านการเจรจา FTA ให้เสร็จสิ้น เพื่อให้สามารถเข้าถึงตลาดระหว่างกัน พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุน เพื่อเพิ่มปริมาณการค้าให้บรรลุเป้าหมาย 120 ล้านเหรียญสหรัฐเร็วที่สุด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการค้าระหว่างกันทั้งสองฝ่าย ก็ยังได้หารือนะคะถึงโอกาสการลงทุนในโครงการเมืองอัจฉริยะเกเลฟู Mindfulness City หรือ GMC ซึ่งไทยก็มีความสนใจในการที่จะเข้าร่วมลงทุน พร้อมกับเชื่อมั่นค่ะว่าจะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของภูฏาน และโครงการดังกล่าวยังสอดคล้องกับค่านิยมร่วมของไทยและภูฏาน ที่ให้ความสำคัญกับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและความยั่งยืนสำหรับการลงนาม MOU ทั้งสองฉบับในด้านของการท่องเที่ยวและด้านสาธารณสุขนะคะก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว รวมถึงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและความร่วมมือด้านการศึกษาทางการแพทย์ ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขของไทย และเคเซอร์เกียโบนะคะและก็ความร่วมมือของทั้งสองประเทศให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยไทยและภูฏานก็ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกัน และใช้ประโยชน์จากความเชื่อมโยง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้าและประชาชน นอกจากนี้ค่ะประเทศไทยในฐานะหุ้นส่วน เพื่อการพัฒนาของภูฏาน ก็จะสนับสนุนแบ่งปันความรู้ในด้านต่างๆ เช่นการดูแลสุขภาพ เกษตรกรรม และเทคโนโลยี พร้อมทั้งยินดีที่จะเรียนรู้แนวทางของภูฏาน ในเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน และความสุขมวลรวมประชาชาติ หรือ Gross Nation Happiness ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของประเทศไทยในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญของไทยและภูฏาน เนื่องจากทั้งสองประเทศค่ะ มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ต่างมีวัฒนธรรมอันยาวนาน และมีความงามทางธรรมชาติที่หลากหลาย พร้อมยินดีส่งเสริมโครงการ 2 ราชอาณาจักร 1 จุดหมายปลายทางหรือ Two Kingdoms One Destination ซึ่งจะส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในทั้งสองประเทศ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งสองฝ่ายเล็งเห็นถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งกลุ่ม Friends of Thailand ปูตาน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในส่วนของด้านการศึกษาและวิชาการนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันที่จะอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากรด้านวิชาการ เสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน และสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะในส่วนของพลังงานทดแทนนะคะ ทั้งไทยและภูฏานเองเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกัน แบ่งปันความเชี่ยวชาญและแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อให้ทั้งสองประเทศบรรลุเป้าหมาย เรื่องความมั่นคงทางด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำซึ่งทั้งสองประเทศก็มีความเชี่ยวชาญนะคะในความร่วมมือระดับภูมิภาค ความสำคัญกับการริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายทางสาขาวิชาการและเศรษฐกิจ หรือ Bay of Bengal Initiative Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation หรือ BIMSTEC โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของการค้าและการเชื่อมโยง พร้อมกับเชิญนายกรัฐมนตรีภูฏานค่ะ ให้เข้าร่วมประชุมผู้นำ BIMSTEC ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ โดยที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีค่ะ ในนามของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย ได้เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของประเทศ ในการกระชับความร่วมมือกับภูฏานในทุกมิติ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีภูฏานก็ได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่ได้มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมกับนำความปรารถนาดีจากราชวงศ์และประชาชนชาวภูฏานที่มีต่อนายกรัฐมนตรีรัฐบาลและประชาชนชาวไทยการเดินทางมาในครั้งนี้ทำให้เห็นว่าประเทศไทยมีความสัมพันธ์ระหว่างไทยภูฏานพัฒนาไปอย่างมากพร้อมกับขอบคุณรัฐบาลและประชาชนชาวไทยสำหรับความสัมพันธ์และความร่วมมือในการพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจของภูฏานโดยภูฏานค่ะก็ได้นำข้าวจากประเทศไทยเป็นอันดับที่ 4 และถือว่าไทยเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆรวมทั้งยังเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญทั้งในด้านการท่องเที่ยวการแพทย์สำหรับชาวภูฏานซึ่งในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีภูฏานนะคะก็ได้ตอบรับการเข้าร่วมการประชุมบิมสเต็กซึ่งไทยเองเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนกันยายนนี้ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีพร้อมได้กล่าวเชิญนายกรัฐมนตรีเยือนภูฏานในโอกาสแรกที่สะดวกด้วยค่ะนั่นก็คือในส่วนของความสัมพันธ์นะคะระหว่างไทยและภูฏานซึ่งก็ครบรอบ 35 ปีพอดีนะคะในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างที่มีความใกล้ชิดกันมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2532 ค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในเรื่องราวของการทุจริตนะคะโดยได้มีการเน้นย้ำนะคะว่ายุคนี้จะต้องไม่มีการทุจริตส่วยสติกเกอร์โดยเด็ดขาดค่ะทางด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยนะคะว่าได้รับมอบหมายให้กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทไปดำเนินการจัดการและแก้ปัญหารถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนื่องจากส่งผลกระทบหลายด้านในการคมนาคมทางถนนเช่นทำให้ถนนหลวงชำรุดเสียหายและยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุโดยในส่วนของกรมทางหลวงนะคะก็มอบหมายให้เร่งบริหารจัดการตรวจสอบรถบรรทุกน้ำหนักเกินบนโครงข่ายทางหลวงทั่วประเทศอย่างเข้มงวดโดยใช้เทคโนโลยีระบบตรวจวัด3มิติหรือ TD Measurement System นะคะร่วมกับการตั้งด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกในขณะวิ่งหรือ WIM พร้อมทั้งระบบกล้องถ่ายป้ายทะเบียน LRP ทั้งนี้ในปัจจุบันค่ะทางกรมทางหลวงได้มีการติดตั้งระบบ WIM หรือ LRP แล้ว 192 แห่ง อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 16 แห่ง และต้องการเพิ่มเติมอีก 752 แห่งตามเป้าหมายที่ติดตั้งให้ครบ 960 แห่ง ครอบคลุมโครงข่ายทางหลวงทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีสถานีตรวจสอบน้ำหนักและจุดจอดพักรถบรรทุกรวมจำนวน 103 สถานี รวมถึงหน่วยชั่งน้ำหนักเคลื่อนที่หรือ Spot Check นะคะจำนวน 106 ชุด และมีแผนที่จะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน ขณะเดียวกันค่ะยังให้ทางกรมทางหลวงเร่งศึกษาและพิจารณาถึงการแก้ไขปัญหาข้อกฎหมาย เพื่อกำหนดให้บทลงโทษหนักขึ้น พร้อมทั้งแต่งตั้งพนักงานนะคะเพื่อให้ทุกกระบวนการมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยทางด้านนายสุริยะก็ได้กล่าวต่อค่ะว่าทางกรมทางหลวงเองเนี่ยได้รายงานว่าจากการดำเนินงานดังกล่าวข้างต้นทำให้พบว่ามีการกระทำผิดบรรทุกน้ำหนักเกินลดลงนะคะอย่างชัดเจน โดยจากข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 19 มิถุนายน 2567 มียอดจับกุมผู้กระทำผิดไปแล้วจำนวน 2,107 คัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะที่มีการจับกุมได้ 2,659 คัน ส่วนตลอดทั้งปี 2566 นะคะก็มีผู้กระทำความผิดจำนวน 3,416 คัน ลดลงจากปี 2565 ที่มีผู้กระทำผิดจำนวน 3,488 คัน อย่างไรก็ตามค่ะขอเน้นย้ำนะคะว่าในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะต้องไม่มีการทุจริตหรือมีส่วยสติกเกอร์ทางหลวงเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดและการกระทำความผิดจะต้องลดลงอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันค่ะทางกรมทางหลวงเองนะคะยังได้รายงานถึงการวิเคราะห์ข้อมูลในพื้นที่ที่มีพฤติกรรมความเสี่ยงของการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดเพื่อใช้สำหรับลงพื้นที่ในการตรวจสอบโดยเป็นการนำข้อมูลของการร้องเรียนการจับกุมและแหล่งวัสดุนะคะมาใช้วิเคราะห์พบว่า10จังหวัดที่พบการกระทำผิดมากที่สุดก็คือพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาขอนแก่นชลบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนครสวรรค์อุบลราชธานีสระบุรีและฉะเชิงเทราค่ะทั้งนี้จากการดำเนินการตามแนวแผนดังกล่าวนะคะก็พบว่าสามารถวางแผนจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณได้อย่างเหมาะสมด้วยอย่างไรก็ตามค่ะหากประชาชนพบเห็นนะคะผู้กระทำผิดสามารถที่จะแจ้งได้ที่สายด่วน 1586 กด 5 หรือเจ้าหน้าที่สายด่วนโทร 093770834 ตลอด 24 ชั่วโมงขณะที่ทางกรมทางหลวงชนบทนะคะระบุว่าขณะนี้ได้มีการดำเนินการจัดตั้งด่านชั่งน้ำหนักแบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ด่านชั่งน้ำหนักถาวร 5 แห่งด่านชั่งน้ำหนักเคลื่อนที่นะคะ 92 หน่วยและด่านชั่งน้ำหนักยานพาหนะขณะเคลื่อนที่ 19 จุดทั่วประเทศทั้งนี้ค่ะจากผลการกำกับน้ำหนักยานพาหนะประจำปี 2567 ก็พบว่าช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 23 มิถุนายน 2567 มีรถบรรทุกเข้าชั่งน้ำหนักณด่านชั่งน้ำหนักถาวรจำนวน 67,720 คัน รถบรรทุกชั่งน้ำหนักสปอตเช็คนะคะจำนวน 55,231 คัน ซึ่งจากจำนวนดังกล่าวสามารถจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินและดำเนินคดีแล้ว 7 คัน ขณะที่ตลอดทั้งปี 2566 มีการจับกุมดำเนินคดีไป 9 คัน อย่างไรก็ตามค่ะทางกรมทางหลวงชนบทก็ยังดำเนินการอย่างเข้มงวดเพื่อให้การกระทำความผิดลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สอดรับกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อสร้างความปลอดภัยในการเดินทางของผู้ใช้ทางและลดภาระงบประมาณในส่วนของค่าซ่อมบำรุงทางอีกด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ขอเชิญผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ได้รับการวินิจฉัยติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เข้าร่วมงานวิจัย การศึกษาระดับความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน และปัจจัยที่เกี่ยวข้องในผู้ป่วยหลังการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 โดยผู้เข้าร่วมวิจัยต้องมีอาการเรื้อรัง มีปัญหาในการเคลื่อนไหว หรือมีปัญหาในการทำกิจวัตรประจำวัน หลังการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 พร้อมทั้งไม่เคยมีประวัติเป็นโรคทางระบบประสาทอื่นๆมาก่อน เช่น โรคหลอดเลือดสมอง ไขสันหลังบาดเจ็บ นอกจากนั้นไม่ได้มีภาวะติดเตียงก่อนการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ผู้เข้าร่วมงานวิจัยจะได้รับการสอบถามข้อมูล ตรวจร่างกายเป็นเวลา 15-20 นาที พร้อมทั้งคำแนะนำในการปฏิบัติตัว และโปรแกรมการฟื้นฟู โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ นายแพทย์สนันท์ ชีวธนรักษ์ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู ตึกศรีสังวาล ชั้น 1 โทร 085 670 9439